บี ดี เอ็ม เอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับก็ กราบ เรียนท่านผู้ชมนะครับว่าเราเนี่ยมาอยู่ในพระตำหนักวังรื่นฤดีนะครับเบื้องหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ก็อยากจะกราบเรียนให้ท่านผู้ชมได้ พบกับท่านหญิงบุตรีวีระไวทยะนะครับก็ท่านหญิงบุตรีวีระไวทยะเนี่ย ท่าน มีหลายตำแหน่งเลยนะฮะเอาตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับวังรื่นฤดีก็แล้วกันนะฮะก็คือท่านเป็นผู้บริหารงานในพระองค์นะครับของสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาและอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับก็เป็นเลขาธิการนะครับของมูลนิธิ เพชรรัตน์สุวัฒนาซึ่งก็ดูแลเรื่องของ วังรื่นฤดีหรือพระตำหนักที่วังรื่นฤดีแห่งนี้นะครับท่านผู้หญิงก็กรุณากับผมแล้วก็รายการเปิดตำนานกับเผ่าทองทองเจืออย่างยิ่งเลยนะครับก็ได้นำพาให้ท่านผู้ชมแล้วก็ผมเนี่ยได้มา เยี่ยมชมพระตำหนักที่วังรื่นฤดีซึ่งตามปกติในแต่ก่อนเนี่ยก่อนโควิดเนี่ยก็จะมีการเปิดวังนะครับปีละครั้งให้คนเนี่ยได้มาเยี่ยมชมได้มาเข้าใจวิถีชีวิตต่างๆได้เข้าใจในเรื่องของพระราชกรณียกิจต่างๆตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงงานเอาไว้มากมายนะครับรวมไปจนถึงเรื่องราวของพระราชธิดาพระองค์เดียวของพระองค์ท่านก็คือสมเด็จพระเจ้าภิกขุนีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีแล้วก็พระมารดาของท่านก็คือพระนางเจ้าสุวัฒนาพระวรราชเทวีทั้งสามพระองค์เนี่ยนะครับต้องบอกว่าทรงมีคุณูปการเยอะมากเลยนะครับแต่ว่าคนไทยพวกเราอาจจะไม่ทันได้ทราบในยุคปัจจุบันนี้นะครับเพราะฉะนั้น รายการเปิดตำนานกับเผ่าทองทองเจือเทปนี้เนี่ยก็อยากจะเป็นเทปประวัติศาสตร์นะครับที่จะทำให้ทุกท่านเนี่ย ได้เข้าใจเรื่องราวในอดีตต่างๆซึ่งเป็นรากเหง้าของประเทศไทยของเรามาจนถึงทุกวันนี้ครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับท่านผู้หญิงบุตรีกับผมเนี่ยนะครับก็อยู่ใน บริเวณท้องพระโรงหน้าของวังรื่นฤดีนะครับที่นี่เนี่ยนะครับต้องกราบเรียนเลยนะครับว่ามีพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกประดิษฐานอยู่นะครับแล้วก็ต้องกราบเรียนท่านผู้หญิงกรุณาเล่าเรื่องราวสักนิดหนึ่งเถอะฮะ ว่าทำไมฉลองพระองค์ แดง หมดเลย
เป็นเรื่องของตำราพิชัยสงคราม นะคะ
ฮะ
เสด็จพระนางเนี่ยมีพระบรมรูปองค์นี้เนี่ยอยู่ที่พระแท่นบรรทม
อ๋อฮะ
นะคะทุกแห่ง
ครับผม
ที่อังกฤษที่เมืองไทยที่ไหนที่ไหน
ครับผม
ทีนี้พอมาสร้างวังนี้ เ, เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ท่านก็โปรดเกล้าให้วาด
อ๋อ
พระบรมรูปนี้เป็นเขียนสีน้ำมันเนี่ยเพื่อมาประดิษฐานเป็นที่ที่คนมาเฝ้า
ครับ
นะคะเพราะว่าเจ้านายเนี่ยจะประทับกับพื้นในสมัยก่อนเนี่ย
ฮะ
แล้วคนอื่นก็นั่งเฝ้าท่าน
ครับผม
นะคะแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีเก้าอี้รับแขกอะไรต่างๆเนี่ยมีแต่ว่าถ้าเผื่อเจ้านายเสด็จเนี่ยก็ให้ประทับ พระเก้าอี้
พระเก้าอี้แต่แขกทั่วไปก็เราก็เฝ้ากันตรงนี้เลย
โซฟาแขกทั่วไปก็เราก็แบบไทย
แบบไทยฮะ ก็ชีวิตไทยท่านผู้ชมครับจริงๆแล้วสังคมไทยเราไม่มีเฟอร์นิเจอร์เราเป็นชีวิตนอนก็ปูเสื่อนอนนะครับตื่นขึ้นมาแล้วก็ปูเสื่อนั่งนะครับนั่งทำงานปูเสื่อทุกอย่างรับประทานเอ่ยทำงานเอ่ยก็อยู่กับพื้นนี่แหละนะครับเพราะว่าไม้กระดานเนี่ยเย็นที่สุดสำหรับประเทศเมืองร้อนอย่างเราแต่ว่าในราชสำนักเองนะครับท่านผู้ชมอาจจะ ภาพวาดภาพฝันเป็นมหัศจรรย์ต่างๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยในราชสำนักจริงๆเนี่ยก็ ธรรมดาแล้วก็ simple นะครับเจ้านายบางทีก็ลงประทับกับพื้นนะครับแล้วก็แขกที่มาเฝ้านะครับก็หมอบเฝ้าอยู่กับพื้นเหมือนกันนะครับพรหมสาธิสลักษณ์องค์นี้เนี่ย
ตอนเสร็จสิ้นสงครามแล้ว
อ๋อเสร็จสิ้นสงครามแล้วอันนี้ก็คือเสด็จออกไปทรงบวงสรวงสมเด็จพระบุรพมหากษัตริยาธิราชที่ปรำพิธีกลางท้องสนามหลวงเลยนะครับโปรดให้สร้างปรำพิธียกปรำขึ้นแล้วก็เสด็จไปบวงสรวงแล้วก็ฉลองพระองค์สีแดงหมดเลยเป็นสีราชะนะฮะแล้วก็ในพระหัตถ์ขวาก็ทรงถือใบมะตูมนะครับใบมะตูมจะเห็นในภาพเอ่อเป็นใบไม้เนี่ยมีสามแฉกก็หมายถึงตรีศูลซึ่งเป็นอาวุธประจำพระองค์ของพระอิศวรหรือพระศิวะนะครับซึ่งเป็นเทพสูงสุดของศาสนาฮินดูเหนือพระกันซ้ายเนี่ยนะครับในภาพก็ทรงทัดใบมะตูมนะครับอยู่ด้วยนะครับอันนี้แล้วก็ที่สร้อยเฉียงพระองค์เนี่ยนะครับจากพระอังสา ขวาไปที่บ้านพระองค์ซ้ายนะครับก็เป็นเรียกว่าพระมหาสังวาลนพรัตน์สร้างขึ้นตั้งแต่ครั้งรัชกาลที่หนึ่งแต่ละดอกเนี่ยก็จะเป็นเพชรทับทิมมรกตบุษราคัมเพทายไพฑูรย์มุกดาหารอะไรต่างๆของเหล่านี้นพรัตน์พลอยเก้าประการเนี่ยเป็นมหามงคลตั้งแต่อินเดียลงมาถึงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ถือเป็นของมงคลทั้งหมดนะครับอันนี้ แล้วก็ทีนี้มีพระบรมรูปนะครับในภาพนี้นะครับอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมเหตุการณ์ไหนฮะ
คือคือท่านพระชนมายุหกสิบพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็พระทานให้มีพิธีจัดพิธีในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะคะแล้วก็ท่านพระราชทานรัตนาภรณ์ชั้นหนึ่งในปีนั้น
อืม ครับผม ครับผม
นะคะแล้วก็พระราชทานเลี้ยงที่ พระที่นั่งบรมพิมาน
อ๋อ
เพราะว่าพระที่นั่งบรมพิมานเป็นที่ประทับเดิมของรัชกาลที่หก
ของรัชกาลที่หก
แล้วก็ท่าน
อ๋อ
เสด็จพระนางสุวัฒนาเนี่ยก็จดทะเบียนสมรส
ที่พระนั่งบรมพิมานโอ้เป็น sentimental มากเลยฮะ
ที่พระที่นั่งบรมพิมานนะคะ ใช่ นะคะ
ท่านผู้ชมครับในภาพนี้เนี่ยนะครับเราจะเห็นถึงระบบอาวุโสในสังคมไทยนะครับทุกคนจะรู้จักนะครับระบบอาวุโสของตัวเองนะครับในภาพนี้นะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนี่ยนะครับ ประทับอยู่บนพระเก้าอี้เนี่ยนะครับแต่เนื่องจากสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาเนี่ย ทรงเป็นพระกุลเชษฐ์ในพระบรมราชจักรีวงศ์นะครับก็เลยเสด็จลงมาประทับที่พื้นเพื่อที่จะไม่ให้สูงกว่าสมเด็จพระเจ้าภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตน์นะครับก็เป็นลำดับอาวุโสที่งดงามแล้วก็เป็นพระราชกรณียกิจที่งดงามมากนะครับแล้วก็ในภาพนี้แหละครับท่านผู้หญิงครับ
นี่ตอนท่านเจ็ดสิบสองไปเฝ้าทูลลองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระตำหนักจิตรลดารโหฐานไปรับประทานน้ำพระมหาสัง
อ๋อฮะ ท่านผู้ชมครับ พระมหาสังในพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยนะครับขอนเนี่ยสรรพนามเรียกสังนี่ไม่เรียกเป็นอันเป็นตัวเป็นชิ้นเป็นอันนะครับเรียกว่าขอนนะครับพระมหาสังขอนนี้เนี่ย เราเรียกกันว่าพระมหาสังเดิมนะครับเป็นพระมหาสังเดิมเป็นพระมหาสัง ที่ นายลานะครับซึ่งเป็นพระราชโอรสนะครับออของ สมเด็จพระปฐมบรมราชชนกนะฮะเป็นน้องรัชกาลที่หนึ่งนะครับอัญเชิญพระอัฐิของสมเด็จพระปฐมบรมราชชนกนะครับซึ่งไปสิ้นพระชนม์ที่ พิษณุโลกอัญเชิญมาถวายรัชกาลที่หนึ่งเมื่อสถาปนากรุงเทพมหานครพศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าด้วยความดีความชอบนี้เนี่ยนะครับตอนสถาปนานะครับ พระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยนะครับปกติพี่น้องต่างมารดาของรัชกาลที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นพระองค์เจ้าหมดเลยแต่เนื่องจากนายลาเนี่ยนะครับหรือพระองค์เจ้าลาเนี่ยมีความดีความชอบที่เชิญพระมัฐิมาในพระมหาสังองค์นี้มาถวายรัชกาลที่หนึ่งก็เลยสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าฟ้าลานะครับเป็นเจ้าฟ้าลาก็เป็นพระมหาสังที่ใช้สืบทอดกันมาตลอดสำหรับผู้ที่อยู่ในพระบรมวงศานุวงศ์หรือในณอยุธยานะครับอันนี้ก็ตอนเอ่อเจริญพระชนมพรรษาหกสิบพรรษานะครับสองภาพนี่ก็งามมากนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็
เดี๋ยวเล่านิดหนึ่งได้ไหมคะเรื่องเรื่องดอกไม้
ดอกไม้ฮะ
นะคะดอกไม้คือคือคือที่ที่ดอกไม้เนี่ยที่อยากจะให้ให้ให้ชมเนี่ยคือหน้าวัวนะทุกคนบอกทำไมเอาหน้าวัวมาใส่หน้าวัวเนี่ยวัวนี่คือใคร
ดอกไม้สวยเหลือเกิน หน้าวัวก็คือโคนนทิเป็นพาหนะเทพพาหนะของพระอิศวรแล้วก็หน้าวัวเนี่ยเป็นตราสำนักพระราชวังนะครับเป็นตราสำนักพระราชวังด้วยฮะ
ของโบราณเนี่ยใช้หน้าวัว แล้วก็ไม่ใช่อะไรอ่ะเป็นปีที่ร้อยหนึ่งของบรมราชาภิเษกสมรสกับเสด็จพระนางเพราะฉะนั้นเนี่ยในบูเค่
อ๋อ ครับผม
ท่านถือมีหน้าวัวอยู่ในนั้นด้วย
อ๋อเหรอฮะในในช่อวันแต่งงานแบบฝรั่งเนี่ย
ถูกต้อง
ฝรั่งก็จะถือแต่ดอกส้มนะฮะ
ท่านก็มี ดอกส้มแล้วก็มีหน้าวัว
ดอกส้มแล้วก็มีหน้าวัวด้วยฮะ
อ่า
หลังจากเราชื่นชมความงดงามของดอกไม้โดยเฉพาะรู้ความหมายของการนำดอกหน้าวัวมาประดับแล้วนะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมชมที่ผนังนี้ครับผนังนี้เนี่ยนะครับเป็นผนังไม้นะครับแผ่นสี่เหลี่ยมเนี่ยไม่ใช่กระเบื้องนะครับอันนี้คือไม้ปุ่มมะค่าทั้งผนังนะครับตั้งแต่พื้นขึ้นไปยันเพดานสูงสุดเลยแล้วก็ตัดให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าขนาดเท่ากันตลอดทั้งผนังเลยนะครับท่านผู้ชมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะบอกว่านี่เป็นไม้แท้ๆแล้วก็เป็นไม้ปุ่มมะค่าด้วยนะครับเป็นไม้ปุ่มมะค่าซึ่ง ประมาณราคาไม่ได้เลยในปัจจุบันนี้ครับ คำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับถ้าหากท่านผู้ชมตอบได้นะครับพิมพ์คำตอบของท่านแล้วส่งเป็นข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส ไปที่โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ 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 นะครับคำถามวันนี้ถามกันง่ายๆเลยนะครับว่าสมเด็จพระภคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีนะครับทรงเป็นพระราชธิดาในรัชกาลที่เท่าไหร่ครับรีบตอบมาในช่วงระยะเวลาที่รายการกำลังออกอากาศนะครับ